ครับนาเจ้านี้ บอกว่าถ้าใครเจอหญ้าอยู่ในนา ต้นละสิบบาทว่างั้นครับ ผมมองหาไม่มีหญ้าเลยครับเนี่ย นี่นี่นี่ประมาณนี้นะครับ <laughs> นี่อ่า นี่น้ำน้ำก็เอาฝนตกมาพอดีน้ำเต็มเลยนะครับ คือ แถวนี้เขาชอบทำนา เอ่อบิ้งเล็ก ๆ นะครับ เพราะว่ามันจะกักน้ำได้นะครับ นี่นี่ครับนี่นี่นี่ดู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 น้ำนะครับอ่ามุมนี้ข้อมือหนึ่งนะครับ จุ่มลงไปประมาณนี้นี่นะครับ จุ่มลงไปประมาณนี้นะครับ ประมาณ ยี่สิบเซนนะครับ ประมาณยี่สิบเซนปุ๊บแล้วก็มุมโน้นก็ยี่สิบเซนอ่าทำนาแบบเพชรบูรณ์นี้ก็ได้ผลได้ผลนะครับนี่อย่าเฮาอย่าเฮาอย่าเฮาโอ้ยกำลังถ่ายคลิปอยู่ กำลังถ่ายคลิปอยู่อย่าเฮาเว้ย เห็นคนหล่อไปสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีครับทุกๆทท่าน สวัสดีครับท่านผู้ชมอ่าวันนี้ก็มาเจอกันตอนเย็นนะครับ อันนี้ก็ที่ อี พี หนึ่งนะครับที่ผมลงไปในป่าข้าวป่านี้นะครับตอนนี้นะครับอันนี้ก็ ก็หว่านปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ นี่หว่านปุ๋ยฉีดยาฆ่าหญ้าไปหนหนึ่งแล้วนะครับ ฉีดยาฆ่าหญ้าในนาข้าวนะครับ ไปทีหนึ่งแล้วนะครับ ก็ดูสวยสวยครับสวย ก็ใช้ได้คือว่าใช้ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับวันนี้ฝนก็ ฝนตกปล่อยๆนะครับ หรือภาษาอีสานเรียกว่าฝนตกลินลินนะครับฝนตกลินลินส่วนเจ้านี้ก็กำลัง กำลังไอ้ปั่นนะครับปั่นอยู่นะครับรถไถปั่นอยู่อันนี้หว่านแห้งไม่ได้อันนี้ก็หว่านหว่านหว่านต้มหรือหว่านเลนนะครับนี่ครับ หว่านต้มนะครับเนี่ยเจ้านั้นก็ปั่นอยู่นะครับ ก็พายุเข้านะครับ เพราะว่าปีนี้ปีนี้เกษตรกรชาวไร่ชาวนาเขาไม่ห้าวครับไม่ห้าวหรือไม่หมันไม่มัน <laughs> หรือไม่ปวดนะครับ <laughs> นะครับผมราคาราคาข้าวไม่ดีนะครับ ราคาข้าวไม่ดี อันนี้ก็ฝนตกปล่อยๆนะครับฝนตกปล่อยๆ อันนี้ก็เป็นนากระเทินน้ำกระเทินบกนะครับ แต่ก็ฝนตกมาแรงๆน้ำก็แรงนะครับ น้ำก็แรงนะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้ก็หว่านแห้งนะครับหว่านแห้งนะครับเนี่ยเนี่ยประมาณนี้นะครับหว่านดีที นี่ครับหญ้าก็ อันนี้แปลงนี้เขาไม่ล้างพื้นนะครับ ก็จะจะได้เก็บไอ้ หญ้าในนาข้าวอีกอีกทีนึงนะครับ จะได้เก็บหญ้าอ่าจะได้เก็บไอ้หญ้าในนาข้าวอีกทีนึงนะครับ มันจะมียาฆ่าหญ้าอยู่นะครับ เดี๋ยวยาฆ่าหญ้าชนิดใดเดี๋ยวผมก็ จะปักตะตะกร้าไว้นะครับ ก็นี่ครับ นี่ก็น้ำก็ท่วมบลุงมาเลี้ยงอยู่ นี่ครับหว่านแห้งก็น้ำ นี่ก็ถือว่าไม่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 ดีเท่าที่ควรนะครับ ไม่ดีก็ถือถือว่าใช้ได้อยู่นะครับหว่านแห้งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่หว่านนี้นี่ก็ นี่ครับ เอาเกษตรกรอันนี้ฝนตกมา ฝนตกมาเจ้านั้นก็ตีอยู่ฝนมาแล้วไอ้น้ำท่วมมันก็ ข้าวก็เน่านะครับเมล็ดพันธุ์ข้าวก็เน่านะครับ เจ้านี้ได้จังหวะนะครับได้จังหวะ ก็ที่ห่างๆนั้นก็เดี๋ยวก็แต่ก็ชนกันพอดีนะครับ แถวนี้ถ้าใครทำข้าวไม่ได้ไล่ละเกวียนนะครับก็ก็ก็ถือว่า ก็ถือว่าไม่ฝีมือนะครับ ไม่ฝีมือก็คือว่าอายอายเขาหน่อยนะครับอายเขาหน่อยเพราะว่าเวลาชาวไร่ชาวนาเจอกันเขาจะถามข้าวว่าได้กี่เกวียน ได้เกวียนเท่าไหร่นะครับประมาณนี้ แต่ ต้องทำให้ข้าวได้แน่นนาเยอะๆก่อนนะครับให้ได้เยอะๆก่อนนะครับ นี่นี่ประมาณนี้หญ้าไม่มีนะครับ นี่น้ำกระเทินน้ำกระเทินบก เพราะเขา เก็บหญ้าได้ทันนะครับ เก็บหญ้าเนี่ย มันก็มีนิดหน่อยนะครับหญ้าหญ้าแพทย์ก็มีอยู่นิดหน่อยไอ้ที่เกินๆนะครับตรงที่มีน้ำก็ไม่มีนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อ่า มันมีสามระดับนะครับชาวไร่ชาวนานะครับมันคือหนึ่ง ประเภทหัดทำนานะครับ หัดคำทำนาคือไร่หนึ่งก็จะได้ประมาณหกสิบถังนะครับหัดทำนานะครับ หัดหัดทำนา ประเภทที่สองคือ ทำนาทำนาปานกลางเก่ง ไอ้ปานกลางนะครับไม่ถึงว่าเก่งนะครับอยู่ได้ไร่ละ อ่าเจ็ดสิบถังแปดสิบถังต่อไร่นะครับ อ่าถ้าเก่งนี้ก็ประมาณ เกวียนหนึ่งต่อไร่นะครับเกวียนหนึ่งต่อไร่ถ้าเก่งมากก็ประมาณ เกวียนยี่สิบ ยี่สิบถังต่อไร่นะครับประมาณนี้นะครับระดับการทำไร่ทำนาก็จะมีระดับกันอยู่นะครับ นี่เจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งก็ทำเยอะนะครับทำเยอะเจ้าหนึ่ง ก็คนละยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบไร่นะครับแล้วแต่นะครับบางบางบางเจ้าก็ ร้อยไร่ก็มีนะครับ ผมก็ชาวไร่ชาวนาก็มีอยู่มีกินนะครับแต่ไม่ถึงว่าผมก็มาอยู่เพชรบูรณ์นี้ โอ้ก็เกือบสามสิบปีแล้วนะครับเกือบสามสิบปีแล้ว ก็ไม่เห็นใครทำไร่ทำนารวยนะครับ ยิ่งยิ่งราคาข้าวขนาดนี้นะครับยิ่งราคาข้าวแบบนี้นะครับยิ่งยิ่งยิ่งโหไปไม่ไหวนะครับไปไม่ไหว ถ้าใครคิดจะทำไร่ทำนาหรือออกมาจากงานประจำของเรานะครับ ที่จะมาทำไร่ทำนาอย่านะครับอย่าอย่า อย่าอย่านะครับ คือ ขนาดนาของผมที่ของผมผมยังไม่ทำนะครับผมให้เขาเช่านะครับให้คนอื่นเช่านะครับ เพราะว่าดูแล้วทำไร่ทำนาไม่ใช่แนวของผมนะครับแต่ผมรู้นะครับว่า วิธีทำวิธีการทำนะครับเพราะผมทำมาหลายปีแล้วครับทำมาหลายปีแล้วครับ ครับผม เดี๋ยวผมจะจะพาไปดู แปลงที่ล้างพื้นแล้วก็ กำลังใส่ปุ๋ยนะครับเดี๋ยวให้ใส่ปุ๋ยได้ถึงสามวันก่อนนะครับแล้วค่อยไปดูนะครับตอนนี้ เขาวันนี้เขาเพิ่งใส่ปุ๋ยนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนะครับอ่าครับผมมาอัปเดตหว่านหลังหว่านปุ๋ยแล้วนะครับนาเจ้านี้ บอกว่าถ้าใครเจอหญ้าอยู่ในนา ต้นละสิบบาทว่างั้นครับผมมองหาไม่มีหญ้าเลยครับเนี่ย นี่นี่นี่ประมาณนี้นะครับ <laughs> นี่อ่า นี่น้ำน้ำก็เอาฝนตกมาพอดีน้ำเต็มเลยนะครับคือ แถวนี้เขาชอบทำนา เอ่อบิ้งเล็กๆนะครับเพราะว่ามันจะกักน้ำได้นะครับ นี่นี่ครับนี่นี่นี่ดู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 น้ำนะครับอ่ามุมนี้ข้อมือหนึ่งนะครับจุ่มลงไปประมาณนี้นี่นะครับจุ่มลงไปประมาณนี้นะครับ ประมาณ ยี่สิบเซนนะครับ ประมาณยี่สิบเซนปุ๊บแล้วก็มุมโน้นก็ยี่สิบเซนเหมือนกันนะครับคือเขาจะเจ้านี้เขามีรถไถนะครับเขาเขาเขาจะปรับนาให้เสมอเลยนะครับนี่เวลาดูน้ำเขาจะดูง่ายนะครับคือมุมนี้ เอามือจุ่มลงไป เอาลึกลึกลึกขนาดไหนนะครับนี่นี่นี่มุมนี้นะครับปึ๊บประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับปึ๊บประมาณนี้นี่นี่ยาวนี่น้ำประมาณนี้ แล้วก็ไปดูมุมโน้นก็เท่ากันนะครับคือนาจะเสมอกันครับนี่นี่นี่ ไร่ละ ไร่ละ เย็นยี่สิบถัง นี่ครับประมาณนี้โอ้สวยงามมากครับผม นี่นะครับนี่ครับเดี๋ยวอันนี้ติดถนนด้วยครับติดถนนด้วยเนี่ยติดถนนด้วยทำขี้ร้ายไม่ได้นะครับเนี่ย โอ้งามงามงาม เอ่อเจ้านี้เขาคือเขาทำงานที่กรุงเทพนะครับ คือเขาออกมาออกมาแล้วก็มาทำนานะครับที่นาเขาเยอะนะครับ หลายหลายหลายอยู่หลายไร่อยู่แต่ไม่รู้เท่าไหร่นะครับแต่เยอะ หลายไร่น่าจะยี่สิบ โอ้ยี่สิบอยู่ว่าแปลงนี้ก็สิบแปดสิบเก้านะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ นี่ นี่ครับน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับนี่แบบ ไม่ว่างเลยนะครับไม่ว่างเลยนะครับ ที่นาของเขานะครับนี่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 เวลาเขาหว่านทีแล้วมันจะแตกกอ นี่นี่อันนี้ได้ ได้เดือนหนึ่งแล้วครับเดือนหนึ่งแล้ว นี่น่าจะเดือนหนึ่งแล้วนะครับนี่ประมาณนี้ อันนี้เขาหว่านทีนะครับน่าจะแตกกอ แตกกอดีนะครับแตกกอดีนะครับนี่นี่ เนี่ยคือ เวลาปักเบ็ดก็ปักไม่ได้นะครับแถวอีสานปักเบ็ดนะครับแต่แต่อันนี้ปักไม่ได้นะครับไม่มีที่ให้ลงเลยนะครับปลาวิ่งไม่ได้นะครับ ปลาวิ่งไม่ได้เลยนะครับนี่นี่โอ้งามงาม งามหลายนี่นะครับ อันนี้หว่านปุ๋ยใส่ปุ๋ยแล้วครับใส่ปุ๋ย ใส่ได้สามวันแล้วครับสามวันจะก็จะเขียวประมาณนี้นะครับเขียวประมาณนี้ ใส่ได้ประมาณสามวันแล้วก็ เขาอ่า สี่สิบห้าศูนย์ศูนย์ผสมกับ เนี่ยเขา เจ้านี้เขา ออกมาจากทำงาน ที่กรุงเทพนะครับเขาทำงาน ที่กรุงเทพแล้วก็มาทำ ไร่ทำนานะครับอันนี้ก็หลายปีแล้วนะครับหลายปีแล้วแกมาอยู่บ้านโอ้ ประมาณ สามสี่ ปีแล้วนะครับปีแรกแกก็รุ่มๆดอนๆเหมือนกันนะครับ แต่ปีนี้แกสองปีแล้วครับ นี่ปีที่สามของแกทำนานะครับ อ่าปีแรกแก แกก็อย่างเหมือนกับ ผมนั่นแหละครับ อ่าสิบไร่ได้ หกเจ็ดเกียนนะครับแต่ปีสองมาแกจะได้ไร่ละเกียนเนี่ยปีสามมาเกียนยี่สิบถังนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยประมาณนี้นะครับถ้าจะได้เกียนละยี่สิบถังก็นาเสมอกันแบบนี้นะครับ นาเสมอกันแล้วก็หว่านทีๆนะครับล้างพื้นก่อนหญ้าจากเส้นไม่มีนะครับก็เขาล้างพื้นแล้วก็คุมหญ้าคุมยาคุมเขาดีนะครับเขารู้สูตรใช้ยาเขารู้สูตรนะครับ วิธีการใช้แล้วกี่วันหว่านปุ๋ยนะครับ เจ้านี้เขาก็หัวทันสมัยหน่อยนะครับก็อายุไม่เท่าไหร่นะครับอายุไม่เท่าไหร่ ก็ประมาณห้าสิบได้แล้วมั้งครับ นี่ห้าสิบก็หาห้าสิบนิดๆนะครับ นี่ก็เขาทันสมัยหัวทันสมัยหน่อยครับ เขาก้าวไปข้างหน้านะครับเขาไม่ เขาเขาแบบแบบยังไงอะ แบบเขาอ่าเปิดใจรับนะครับเปิดใจรับแล้วอ่าไปฟังความคิดเห็นของคนอื่นแล้วมาบวกกันแล้วก็ประยุกต์ใช้นะครับ เจ้านี้เนียนที่สุดเลยนะครับ เนียนที่สุดในในหมู่บ้านแล้วนะครับเจ้าเนี้ย เจ้านี้ แกน่าจะมีอยู่โอ้ สี่สิบห้าสิบไร่อยู่ นี่ครับนี่ประมาณนี้ ก็ว่าคลิปนี้ก็ผมก็มาอัปเดตเฉยๆนะครับอัปเดตว่าที่ว่าถ่ายไปวันนั้น อี พี น่าจะเป็น E E อี พี อี พี หนึ่งเนาะ อี พี หนึ่ง อี พี สองนี่แหละที่ถ่ายวันนั้นนะแล้วก็มาอัปเดตอีกทีผมมาอัปเดตให้ดูนะครับว่าเนียนเนียนเนียน ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อ๋ออย่าเฮาอย่าเฮาเนี่ยใกล้บ้านใกล้บ้าน อย่าเฮาเฮาเฮามาดูนาดูนาเฉยๆดูนาเฉยๆ ดูนาเฉยๆเนียนเนียนเนียน ต่างกับเจ้านั้นเลยต่างกับเจ้าที่ไม่ล้างพื้น นะครับ ก็ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมคลิปนี้ก็มาอัปเดตเฉยๆครับอัปเดตอัปเดตว่า เออ ทำแบบอ่าทำนาแบบเพชรบูรณ์นี้ก็ได้ผลได้ผลนะครับนี่อย่าเฮาอย่าเฮาอย่าเฮาโอ้ยกำลังถ่ายคลิปอยู่ กำลังถ่ายคลิปอยู่อย่าเฮาเว้ย เห็นคนหล่อไปได้ก็คลิปนี้ผมก็สวัสดีครับสวัสดีครับก็ถ้ามีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้หน่อยนะครับสวัสดีครับ